ผมบอกเลยถ้าเล่นเกมนี้จบอะผมสุ่มกาชาเกมอะไรก็ดวงดีหมดนะผมบอกตรง เฮ้ย อย่านะโอเค ผมเชื่อมั่นในซูรูผมไม่ตายนะครับแต่ตอนนี้ตรงไม้เรียบร้อยแล้วนะฮะนิ่งเลยเหลือสองคนแล้วเนย เนยต้องเอาให้ผ่านนะตายเนี้ยโอเคไหม ตายเสียห้าหมื่นนะเว้ย
โอ้พี่ตั้ม
โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมเนาะแล้วก็วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม The Butcher Around นะครับ
ตั้มอ่านถูกเบอร์
วันนี้ก็ อยู่กับน้องผมนะครับใช่ป่ะขอเสียงหนะฮะ
พี่ตั้ม
<laughs> อ่านโทรเดี๋ยวผมขอฟังเสียงเกมเลยไหมวะ เฮ้ยเสียงพีมันโคตรหลอนลงปิดดีกว่านะทุกคนไม่ต้องสงสัยแล้วทำไมผมมีตังค์เยอะก็ผมรวยนะเออ
รวยฟัก
เอาไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหน
เออพี่ตั้มหนูขอเป็นไอ้ตัว
ตัวนี้ใช่ปะ เฮ้ยทุกคนไปฟังเสียงเกมโคตรดังเลยผมลืมปิดวอลเพลงนะโอเค
พี่ตั้ม
เฮ้ยด้านหนึ่งชื่อ Home Sweet Home อะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาหมดนี้
ด่านสองอะโอเคที่การเล่นเกมนี้ก็ง่ายๆนะครับให้เราทำการเลือกที่จะแอบนะครับ
พี่ตั้
เอาทุกคนมันแย่งหมูไปแล้วแอบไปถังขยะแล้ว
ม
มันก็จะมีตะลุงนะครับเดินตะลุงโรคจิตนะครับเดินมาฆ่าเรานะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ตรงชั้นวางของแตกกันแล้วนะ ต่อไปตาผมแอบนะฮะผัดกันน้องเล่นคนละตานะครับ เชื่อพี่หลังอันนี้ตึงสุดแล้ว <laughs> อันนี้เรียกว่าแอบมันนั่งอ่านหนังสืออย่างนี้เลย อันนี้ยิ่งกับตัวอ่านหนังสือนะไอ้ตัวที่อยู่บนโต๊ะนะมันยืนนิ่งเลย เดี๋ยวถังขยะแตกเห็นไหม เมื่อกี้ถ้ามาย้ายมาตายถังขยะ
อีช้างมึงตายไปซะดีกันนะ เงี้ยว
แอบตรงนี้อ่ะไม่เห็นเนยเนยยืนอยู่ไหนปะมันจะมันจะฟันคอเนยนะเว้ย
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวว่าเนยจะรอดปะ แล้วเนย
หรือว่าไม่รอด
เนยดูมันยืนแอบเป็นตัวดำเลยมันรู้วะ เฮ้ยมาแล้ว คือเนยมึงดวงแข็งจะ ผมบอกเลยถ้าเล่นเกมนี้จบอะผมสุ่มกาชาเกมอะไรก็ดวงดีหมดนะผมบอกตรง
มีต้อมแอบเนื้อหมูดิ
เนื้อหมูอะ โอเคผมจะลองเชื่อใจน้องผมนะผมไม่รู้ว่าน้องผมจะเดาถูกป่ะนะ แน่เนยอะ <laughs> โอ้เนยดวงไม่ดีเลยดวงไม่ดีเลย ทุกคนเราเล่นใหม่นะฮะอ้าวมีคนแอบไปแล้ว เมื่อกี้เราตายนะฮะ แอบในหมูเอาโดนแย่งไปแล้วเนยตายแน่อ๋อมันมาแล้วอ๋อ แอบที่ไหนคนแอบมันแล้วนะเห็นปะ <laughs> แอบตรงขอนไม้
กูว่ากูตายแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยเนยรอดอยู่ไอ้ตรงป้ายตาย เรียบร้อยนะครับ
เอออีตรงป้ายมึงตายไปสักก็ดีแล้ว พี่ต้องไปแอบตรงต้นไม้ดิ
พี่เจใจกองไฟแบบเข้าค่ายลูกเสือไงซูลูเซมบาลูนะทุกคนเคยฟังปะ ค่ายลูกเสือนะครับเขาให้ร้องตอนก่อกองไฟนะผมเคยไป วิ่งรอบกองไฟเลยตอนนั้นนะฮะ <laughs> เป็นซูลูไงแบบใส่กางเกงที่ทำมาจากพวกใบไม้นะครับแล้วก็ถอดเสื้อผมจำได้สมัยก่อนผมหุ่นผมโคตรดีนะ เดี๋ยวนี้จะพุงย้วยนะ เฮ้ย อย่านะโอเค ผมเชื่อมั่นในซูลูผมไม่ตายนะครับแต่ตอนนี้ตรงไม้เรียบร้อยแล้วนะฮะนิ่งเลย
เดี๋ยวต่อไปผมก็จะได้ทำการแอบกันอีกแล้วนะ ทุกคนผมแอบในพุ่งหญ้าดีกว่า
พุ่มหญ้า เรียบร้อยตกไม้แตกนะครับ แล้วต้องชนะนะตามเมื่อกี้เนี่ยทำให้พี่ตายเลยเนี่ยรู้ป่าวว่าในดวงไม่ดีอ่ะ
ทำไม
ในบอกพี่ตายเมื่อกี้นะอ่ะผมก็แอบเลย แอบในหินแล้วกันนะฮะ คือทุกคนช้างช้างร้องแป้นๆ
มันจะแอบไหนล่ะบักช้าง
เอาเรียบร้อยช้างไม่มีที่แอบแล้วช้างตายแล้วเว้ยช้าง ช้าง ช้างแอบในพุ่มหญ้านะพุ่มหญ้าไม่มีใครแอบ เฮ้ย โอ้เขรอดนะครับ เอาช้างรอดเฉยแล้ววะ ใครแตกวะตรงกองไฟผมว่าแล้ว ลาก่อนซูรู มันไม่ไหวแล้วนอนนิ่งเลย
อีช้างมึงแอบได้เนียนมากเลยนะ อีต้า
ถ้ามีเสียงอะไรนะขอโทษเลยนะแบบรถโคตรดังเลยเวลาขับขึ้นเขานะฮะเสียงดังเกิน แอบในพุ่มหญ้าอ้าวรถแย่งนะกดไม่โดนนะ <laughs> เอาเนยเอาเอาเอาแอบไหนอะ
อืมกูจะไปไหนดี
เอา มีคนแอบมาแล้วตายนะเว้ยเอาเอา ตายเสียห้าหมื่นนะเว้ย
โอ้พี่ตั้ม
เอาข้างในตายอ่ะ แอบไหนอะ แอบได้หินเหมือนเดิม
ไม่รู้เพื่อกูจะ
เฮ้ย เอ้ยรอดว่ะเอ้ยตรงหมูแตกนะครับเรียบร้อยเลยกลายเป็นหมูหันเลยนะ เชียร์ตาไปตาผมนะครับ
อีเชี่ย
ทุกคนแอบไหนเดี๋ยววะ
พี่ตั้มแอบในพุ่งหญ้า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 
เดี๋ยวตาย
มันไม่มีที่แอบนะ
ผมเชื่อมั่นในเต็นท์เลย
ไม่ทำไม
ดักพุ่มเหรอเพราะว่าไอ้ตัวขินตายไปบอกแล้วต่อไปต้องแอบในพุ่มหญ้า ว่ะเฮ้ยเหลือเหลือทุกคนเอาเหลือกี่คนวะ เอาละสัก
หนึ่งสองสาม
ตรงไหนสะอึก สามคนนะโอเคทุกคนต้องขอดมาแอบได้นะครับ ฮึบ ทุกคนผมต้องได้ที่หนึ่งไว้ผมต้องรอดเว้ย อย่า ไม่เออเหี้ยรอด ลุ้นนะฮะลุ้นนะผมบอกเลย
อี
ตอนนี้ไม่ผมประมาณที่ต้องตายทั้งหนึ่งคนนะฮะผมบอกผมต้องรอดนะโอ้โหเต็นท์ไม่เหลือเลยต่อไปตาเนยนะเนยต้องแอบที่ดีๆนะให้เลือกมีพุ่มไม้กับขอนไม้เนยแอบไปไหน เนยต้องให้ผ่านนะเว้ยถ้าเนยไม่ผ่านเนยเสียห้าหมื่นนะเว้ย
ไม่รู้ โอเค เหมือนทำไว้ดีๆ
อ่านี่แอบนะอ่ะมาดูกันว่าพุ่มไม้กับขอนไม้ใครจะแตกก่อนกันนะฮะ มาแล้ว เฮ้ยพี่เนยสุดยอดอะอันในไม้พี่ห้าหมื่นในชนะ เออในชนะมาพี่ห้าหมื่น เฮ้ยทุกคนมาผมชนะเว้ยได้ไงวะโคตรตึงนะฮะ โอเคเราชนะแล้วนะฮะ
พี่ว่าผมกระโดดยิงหัวเลยทุกคน
เฮ้ยทุกคนมันมาแล้วยังไม่จบเหรอ หัวเราะอะไรเฮเปโซคาเฟ่
ตำรวจ ช่วยผมด้วย
เฮ้ยทุกคนแต่ท่านลิง อ้าว โดนแต่ท่านลิงกินไปแล้ว แต่ท่านลิงนะฮะซีกเยเกอร์อ้าวมันยังไม่ตายมันยังยิ้มอยู่เลยโอเคทุกคนดูนะครับผมสกอร์หกสิบอะโคตรตึงนะฮะ
พี่ต้องพี่ต้องไปเล่นใหม่หน่อยอยากเล่นอีกอะ
นี่ เกมนี้เป็นเกมในคอมนะฮะก็ถอดออกมาลงในโทรศัพท์นะฮะ ใครอยากเล่นก็โหลดใน Play Store ได้นะฮะ
อันนี้มันนอนเลยเหรอ
ใช่ที่มันนอน ผู้ป่วยติดเตียง มันยังไม่ตายไม่บอกเลยป้ายังมันยังเดินมาอยู่เลยเห็นไหม เรียบร้อยหัวโผล่มาเห็นหัวใช่ไหมล่ะ ไปเร็วนะฮะเรียบร้อยนะฮะ เฮ้ยจะไปตามพี่แอบดิในแอบเมื่อกี้นะจำไม่ได้เหรอ เอาผมแอบในตู้เลยก็ได้เมื่อกี้เราแอบพี่โต๊ะนะฮะ
มึงแอบในนี้สิ มาดูทุกคนนะฮะอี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 ออ
ทุกคนว่าใครจะตายวะ โอเคนะฮะตรงรถเข็นแตกนะครับ
ดู อารมณ์อารมณ์บีมงนาว
มาแล้วก็โดนลัด
โอ้ยมึงมึงรักกูทำไม กูจะแอบไหนได้อะ
<laughs> นอนเตียงเลย ใช่นอนเตียงป่ะหรือว่าแอบใต้เตียงวะ ต้องดูนะฮะเอ้าไอ้ตรงนี้ตายนะครับ เรียบร้อยนะฮะ โดนลากไปแล้ว
แม่งอยู่นะ ทุกคนเห็นเขาสีแดงไหม
เมื่อกี้ผมจะนอนในนี้นะฮะเราต้องแอบเราต้องหายตัวนะครับทุกคน
<laughs>
อ๋อทุกคนเมื่อกี้มันแอบข้างเตียงมันไม่ได้นอนบนเตียงนี่วะแบบไปคุกเข่าข้างเตียงนะครับ เฮ้ยมาแล้วทุกคน ทุกคนว่าใครโดนปะ เฮ้ยอยา ไม่ ดวงระเบิด โอเคทุกคนแล้วก็มาเล่นด่านสุสานกันนะครับอ่ารอโดนลัด
เฮ้ยพวกมึงรักกูมีเออ เออเออ
เอาเอาเอา แอบในฟักทองเลย ฟักทอง รอดแต่วะ เรียบร้อยตรงป้ายแตกนะครับ
ยู เอฟ อาร์ ไปเวลาใน ยู เอส อาร์ ลำตัวอะไรวะ
โจรสลัด กัปตันฮุก นี่แอบเป็นหุ่นรายการนะครับเฮ้ยปลอมตัวเป็นหุ่นรายการเลย อ๋อเมื่อกี้ผมฟักทองเอาฟักทองมาใส่นะครับปลอมตัวนะครับ
จะรอด
ทุกคนว่าเรารอดปะ
มันต้องรอดด
โอเคตรีงหลุมศพตายนะครับเรียบร้อยนะฮะ
พี่ชายผม
ไม่นะช้างไปแล้วช้างโดน ในแอปไหนนะแอบในโรงนะ
แอบในบ้าน เนี่ย มันเดินผ่านไอ้นี่ไปเลยอ่ะ เออนั่นน่ะ
เนี่ยว่าเคยโดน เฮ้ยเนยรอดวะฟักทองแตกนะครับ
หุ่นไล่กา
หุ่นละกลางอยู่ยังไม่เป็นไร โอเค เขาว่ากันว่าที่ที่อันตรายที่สุดเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดเพราะฉะนั้นผมจะแอบอยู่หน้าสุดเลยนะ ถ้าไม่มีคนแย่งนะ คืออย่าขอร้องและขอร้อง สวยนะครับมุดรูไง ทุกคนเห็นตาปะตาขาวๆนะครับ
ผี
โอเคมาดูกันใครจะรอดนะครับ
ทุกคนทุกคนทุกคนสังเกตดีๆนะอ่ะทุกคนสังเกตดีๆนะ
เห็นปะบอกแล้วผมรอดเป็นไงทุกคน เรียบร้อยตรงบ้านแตกนะครับตรงที่ที่สบายอ่ะมันมักจะตายก่อนนะครับ ตรงไหนที่มันแอบลำบากลำบากมันจะไม่ตายนะครับ เกี่ยวปะ โอเคผม แอบข้าง ไม้กางเขนแล้วกันนะครับ
พี่ต้อมเมื่อกี้ตาใคร
อ่ะเออตาในนี่หว่าเออไม่เป็นไรพี่เล่นมาแล้ว <laughs> ลืมลืมเฮ้ย โอ้โหเป็นไงดวงดีจัด นะครับ ตรงเสาไม่รอดนะอาจจะไปตาในเออนะเหลือสามคนเลยต้องให้ผ่านนะเว้ย
เจ็บ
แอบได้หินเนอะ เหลือสี่คนนี่หว่าสามคนว่ากูตาบอดไหม
เนี่ย
โอเคเหลือตรงนี้ที่นึง เออเนี่ยดูนกนี่นกป่ะดำๆอะไรเงี้ยเออตาเหลืองนะ
กระตุง อยู่หนูแอบตรงไหนนะ
แอบได้เห็นก็ข้อความขึ้นอีกว่าหา เรียบร้อยในโรงน่าจะแตกนะผมว่าละ
อุ้ยจำฟักทองไปทำไปกินเลือดที่ไหนมา
กินมะเขือเทศมา
เออเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันเดินผ่านก้อนหิน
โอเคทุกคนผมว่าตอนนี้เราต้องแอบที่นะผมว่าก็หินน่าจะโดนนะ ผมจะบอกเทคนิคการแอบนะครับคนที่แอบมาหน้ามักจะไม่ค่อยโดนนะครับคนที่อยู่หลังๆอาจจะโดนนะครับเพราะฉะนั้นแอบหน้าๆเยอะๆนะครับก็จะไม่เป็นไรเห็นปะ แอบหน้าๆนะครับหลังๆมันจะโดน คือไอ้ตะลุงนะมันจะได้จากข้างหลังมากดบังหน้านะครับ เดี๋ยวสองคนแล้วเนย เนยต้องเอาให้ผ่านนะตอนนี้โอเคไหม
โอเคหนูจะทำ
ถ้าเนยไม่ผ่านเนยต้องวิ่งแก้ผ้าจากเนยไปตลาดโอเคไหม ผ่านว่าอ่าฮะดูดิไปแอบนะ ที่สองที่พี่ฉินกันนะเอานะ นี่ก็แอบที่เดิมอันนี้แอบที่ฉินแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เนยมึงโคตรสุดยอดเลยว่ะ เดี๋ยวผมต้องให้น้องผมไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเวลาซุ่มกาชาก็ให้น้องผมซุ่มให้นะครับ ไม่งั้นจะได้ดวงดีนะฮะ
ยู เอสอาร์
มาดูกันนะครับว่าฉากจบดันนี้จะเป็นไงนะครับ ฮะ เรียบร้อยโดนดึงลงหลุมไปเร็วนะฮะ หายตัว โอเค ทุกคนเป็นไงบ้างนะสำหรับเกม Dare Butcher เรานะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ
ผมขอไปเล่นต่อก่อนนะครับทุกคน
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe นะครับ ผมก็จะให้น้องผมเล่นต่อนะครับ โอเค ไปเจอคลิปหน้าบ้านนะทุกคน จุ๊บๆแต่คลิปนี้ดังในคลิปหน้าผมจะเล่นเป็นคนเป็นคนฆาตกรบ้างนะ โอเค บ๊ายบายครับผม